สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็นำนะครับพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับเกศจรดซุ้มนะครับ ก็เป็น ลักษณะของพิมพ์จักรพรรดินะครับมีความสวยงามนะครับแต่ตรงนี้อยู่ในช่วงยุคกลางตอนปลายๆ นะครับเนื้อหาก็มีความสวยงามมากครับองค์นี้จะเห็นว่านะครับมี มวลสารนะครับกลุ่มแร่โลหะธาตุนะครับกระจายอยู่ทั้งองค์ทีเดียว นะครับแล้วก็นะครับมีปฏิกิริยากับแม่เหล็กนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา พิสูจน์ให้เห็นกันนะครับให้ชมกัน นะครับเองก็นะครับกลุ่มที่เป็นดอกแร่เหล็กไหลนะครับในองค์นี้นะครับจะมีให้เห็นกระจายทั้งองค์ นะครับด้านหลังนะครับก็จะปรากฏนะครับ มวลสารนะครับ กลุ่มแร่โลหะธาตุนะครับ องค์นี้ก็นะครับถือว่ามีความสวยงามทีเดียวนะครับถ้าดูผิวเผินก็เหมือนเนื้อช็อกโกแลตเลยนะครับองค์นี้เนื้อเหมือนแครอทนะครับเนื้อคล้ายๆแครอทนะครับ ลักษณะบริเวณนะครับเส้นซุ้มนะครับการหดงอหดม้วนนะครับองค์นี้เห็นชัดเจนมาก จะเห็นว่าองค์นี้จะมีพุทธศิลป์นะครับของยุคต้นๆอยู่ด้วยนะครับ ลักษณะเป็นพิมพ์นะครับพิมพ์จักรพรรดินะครับพิมพ์จักรพรรดินะครับซึ่งจะมีลักษณะองค์พระอวบล่ำอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นในช่วงยุคกลางตอนปลายๆนะครับก็จากการตรวจน้ำยานะครับแต่จะดูลักษณะจากพิมพ์ทรงแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของนะครับแม่พิมพ์ที่อยู่ในช่วงนะครับยุคต้นๆนะครับยุคกลางตอนต้นๆ ก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้ครับ ลักษณะของเนื้อองค์ประกอบโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับมีลักษณะการแตกลาย นะครับสังคโลกด้านในเนื้อนะครับชัดเจนนะครับมีผ้านี้ผ่านการลงรักนะครับด้านข้างนะครับจะเห็นมวลสารกลุ่มสีเขียว นะครับอันนี้ต้องไปดูนะครับว่าจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นนะครับผงพรหมรังสีหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยจะมีจากเศษพระประจำวันนะครับที่มีหลากหลายสี นะครับที่เราเคยเห็นก็จะมีนะบางทีก็มีเม็ดสีน้ำตาลนะครับสีแดง นะครับแต่ยังไม่ถึงพวกกลุ่มแร่ธรรมชาตินะครับก็ยังเป็นลักษณะของ มวลสารเก่านะครับพระเก่านะครับที่นำมาบดผสมรวมกันไป นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละองค์เนี่ยนะครับก็มวลสารก็นะครับลองพิจารณากันดูนะครับเดี๋ยวเราจะมา พิจารณานะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับในแต่ละจุดนะให้ได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน ก็นี้ก็นะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับเรามาชมกันในแบบนะครับนักอนุรักษ์นะครับนักอนุรักษ์ก็จะมานะครับวิเคราะห์เจาะลึกกันในส่วนของ มวลสารด้านในนะครับแล้วก็จะมาชมลักษณะของผลึกแคลไซต์องค์นี้ผมว่าสวยงามทีเดียว นะครับลักษณะความเป็นธรรมชาติถือว่ายังมี องค์ประกอบที่ชัดเจนสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ นะครับบริเวณพระเกศนะครับขยาย ตอนนี้ก็ประมาณสักนะครับ 2,000 กว่าเท่านะครับ 2,000 กว่าเท่านะครับก็ลองดูพิจารณาดูครับนะ ก็เห็นลักษณะของเนื้อนะครับ สีขาวเป็นไตเลยครับเป็นไตขึ้นมาเลย จะเห็นว่าลักษณะเนื้อเนี่ยนะครับ จะมีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณครึ่งขอบด้านล่างก็จะเห็นนะครับคราบสีน้ำตาลนะครับจะเป็นพวกคราบน้ำมันตังอิ้ว นะครับปนกับนะครับคราบผงเกสรนะครับลักษณะการตกผลึกซับซ้อน นะครับ บางท่านก็ดูว่าเป็นยุคต้นนะครับองค์นี้นะครับทีแรกก็ดูแต่วันนี้ก็เช็คน้ำยาประกอบแล้วเนี่ยนะ มันก็นะครับเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ ก็ลองมาพิจารณาดูองค์ประกอบอื่นๆนะครับร่วมด้วยนะครับเนี่ยเหล็กไหลนะครับกลุ่มแร่โลหะธาตุนะครับ สีเงินยวงสีดำนะครับ อันนี้มันจะมีพวกกลุ่มที่เป็น คล้ายๆชานหมากนะครับผงจากชานหมากนะครับผสมมาอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีความพิเศษเดียวโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นแร่โลหะธาตุนะครับกระจายทั้งองค์นะครับมีความสวยงาม นะครับเสียงในบรรยายอากาศนะครับก็มีทั้งนะครับเสียงลมผ่านเบาๆนะครับแล้วก็มีเสียงนกหัวจุกร้องให้ฟังด้วย นะครับถือว่าประกอบนะครับซาวนะซาวธรรมชาติ นะครับ โอเคครับก็เป็นช่วงเวลานี้พอดีนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆนี้ก็ค่อยๆนี่ก็นะครับนกร้องกัน นะครับระเบงเสียงแซ่เลยนะครับตรงนี้ก็นะครับน่าจะเป็นพวกกลุ่ม ผ้ากำแพงซุ้มก่อนะครับออกไปทาง เนื้อสีวันนะสีมะขามเปียกนะครับนี่ครับจะพวกคราบน้ำมันต่างอิ้วคราบผงเกสรครับ ถ้าองค์ประกอบโดยรวมถือว่าองค์นี้ก็มีความสวยงามทีเดียวนะครับมาจุดไฮไลท์นะครับบริเวณพัก นะครับบริเวณพักนี่ก็นะครับสวยงามครับนะครับฉ่ำลึกหนึกแก่งจะเห็นเนื้อลักษณะจับตัวเป็นไตๆเป็นปื้นๆเลยนะครับสวยงามมาก ก็มีลักษณะความเป็นธรรมชาติอยู่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียว นะครับตรงนี้ถือว่านะครับพระอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่จะผ่านการลงรักนะครับมีการลอกลักเอาออกแล้วก็ตาม อันนี้น่าจะมีการปิร่อนนะครับออกโดยธรรมชาตินะครับออกโดยธรรมชาตินะจะเห็นว่าคราบต่างๆเนี่ยนะครับบางส่วนยังมีให้เห็นอยู่นะครับพวกคราบลักเนี่ยนะครับยังมีแต่เล็กน้อยท่านเอง นะครับเนื้อนี่มีความเป็นมันวาวนะครับ ซอกแขนครับแคบครับแต่ว่าลึกนะครับ ก็เป็นลักษณะของพิมพ์จักรพรรดินะครับร่องรอยการหดขยื่นนะครับเห็นเป็นรอยริ้วๆๆตรงนี้ครับ นะครับเหมือนเป็นขั้นๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นร่องรอยของการหดนะครับด้านข้อแขนด้านซ้ายนะครับจะลึกกว่าด้านขวาอยู่สูงกว่า นะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากนะครับตรงนี้จะมีนะครับชาย นะครับจีวรพาดผ่านลงมาด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกกลุ่มแร่เหล็กไหลนะครับพระสวยครับนะถือว่าเป็นสภาพที่ มีความสวยงามนะครับชมแล้วสบายตานะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผลึกแคลไซต์หรือองค์ประกอบของมวลสารต่างๆนะครับการตกผลึกทับซ้อนเนื้อเน่าๆนะครับเนี่ยครับพวกเส้นพระเกศา อันนี้นะครับถ้าเราต้องใช้ต้องขยายกำลังสูงๆถึงจะเข้าใจนะครับบางทีเส้นอย่างเงี้ยนะครับบางทีเป็น เกี่ยวกับเส้นพวก เส้นโลหะนะครับบางชนิดที่ผมเคยส่องเจอในเปลือกหอย นะครับส่องเจอในเปลือกหอยก็จะเจอลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับถือว่าเป็นเนื้อที่มีความสวยงามมากสำหรับองค์หนึ่งนะครับนี่น่าสนใจมากครับองค์นี้นะ ก็นะครับท่านใดสนใจก็นะครับเรียนเชิญได้นะครับมีราคานะครับสำหรับนะครับท่านผู้นะครับสนใจ นะครับสนใจก็นะครับราคาครับนะครับต่อรองกันได้นะครับนี่ครับน่าจะเป็นพวก ผงนะครับพรมรังสีนะครับบางท่านก็นะครับคล้ายๆกับ อันนี้จะมีสองอย่างนี้นะคล้ายๆกันนะครับสีคล้ายๆกันนะครับคือกลุ่มดินที่ดินมาจากดินเจ็ดโป่งนะครับหรือนะครับเนี่ยครับผงมวลสารเก่าที่ผงพรหมรังสี จะเห็นว่าการแพร่กระจายมีนะครับเนื้อค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอๆกับเนื้อด้านนอกนะครับสีที่เป็นแกบปูนเปลือกหอยนะครับแต่ว่าลักษณะเนี่ยการเนื้อไม่เข้ากันดีนะครับด้านในนี่เป็นเนื้อที่แห้งกว่าก่อนนะครับจับตัวกันมาก่อนนะแต่ก็มีผลึกแคลไซต์คุมไว้อีกชั้นหนึ่ง นะครับองค์ประกอบดูสวยงามมากนะครับนี่ครับพวกคราบนะครับ ตรงนี้น่าจะมามวลสารเหล็กไหลนะตรงนี้นะครับก็จะมีคราบเหล็กไหลแล้วก็นะครับคราบลักน้ำมันตังอิ้วนะครับจะมองคล้ายๆคราบสนิม นะครับก็จะมีพวกผงเกสรอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นกลุ่มที่มาจาก พระกำแพงเศษพระกำแพงซุ้มกอที่นำมาบดรวม นะครับก็นะครับจะมีพวกแร่นะครับแร่ว่านดอกมะขามนะครับปะปนมาด้วยนะครับจะเห็นบางองค์เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เห็นทุกองค์ นะครับอันนี้ก็นะครับต้องไปนะครับพิจารณากันนะครับแล้วแต่ท่านใดนะครับถูกใจแบบไหนก็ว่ากันไป นะครับก็มีหลายองค์ประกอบให้พิจารณากันนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับสวยงามทีเดียวนะครับร่องรอยการปริแยกนะครับนี่ครับกลุ่มมวลสารนะไม่ได้เป็นว่าเป็น อาจจะเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับหรือผงมหาพรหมรังสีนะครับสีน้ำตาลเข้มๆนะครับในพวกดอกแร่เหล็กไหล นะครับเล็กๆก็มีนะครับอันนี้น่าจะเป็น นะครับแร่นานาชาตินะครับ นี่สีเหลืองก็มีครับเนี่ยเหลืองนี่ก็เป็นกลุ่มแร่นานาชาติหรือทองนะเม็ดนี้นะอยู่ลึกหน่อยนะครับเม็ดไม่ค่อยชัด นะครับพวกเส้นพระเกศาก็มีนะครับ เนี่ยนะครับพวกผงดินสอเหลืองนะครับบล็อกพิมพ์เผา แล้วอันนี้ก็จะมีพวกเนี่ยนะครับเม็ดเล็กๆองค์ประกอบนะครับเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ สีขาวนวลบ้างพวกหินเทาบ้างกลุ่มหินเทาบ้างนะครับพระกำแพงซุ้มกอ นะครับมีให้เห็นครับกระจายอยู่ทั้งองค์นะครับตรงนี้ก็จะมีนะครับลักษณะ แร่นะครับเหมือนลักษณะแร่ว่านดอกมะขามนะครับแต่ไม่ได้เป็นทั้งองค์นะครับเป็นเฉพาะ บางชิ้นเท่านั้นเองนะครับบางเม็ดเท่านั้นเองนะครับบางเม็ดก็จะมี นะบางทีก็จะมีพวกกลุ่มพวกน้ำมันตังฮิ้วพวกผงเกสรนะครับปกคลุมทับอยู่นะครับบางจุด นะครับโอเคนะครับสวยงามทีเดียวนะครับก็ ถือว่านะครับงดงามนะครับมองแล้วสบายตานะครับยิ่งมองผ่านกล้องขยายกำลังสูงนี่ก็นะครับสบายสบายเลย นะครับก็นะครับสนใจก็นะครับ สำหรับท่านที่นะครับเรียนถามเข้ามานะครับสำหรับช่องทางติดต่อนะครับผมมีแนบไปแล้วนะครับที่ นะครับช่องคำอธิบายนะครับใต้วิดีโอนะคลิกเข้าไปนะครับก็จะเห็นลักษณะของช่องคำอธิบายนะครับ ก็จะมี เว็บไซต์นะครับที่ติดต่อนะครับเบอร์สายด่วนสายตรงครับในนั้นก็จะมีให้เห็นครบถ้วนนะครับทั้งหน้าข้างหลัง นะครับก็ลองดูครับพิจารณาดูนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องราคาบูชานะครับพูดคุยกันนะครับต่อรองกันได้ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ